สวัสดีครับสำหรับร้านค้าในโครงการคนละครึ่งแล้วก็เราชนะนะครับที่มีปัญหาแอปถุงเงินนะครับเมื่อรับชำระจากลูกค้าแล้วไม่ว่าเป็นลูกค้ากลุ่มใดก็ตามนะครับไม่ว่าจะจากบัตรสวัสดิการหรือแอปเป๋าตังหรือบัตรประชาชนนะครับ เมื่อรับชำระแล้วแอปถุงเงินไม่แสดงยอดนะครับในหน้าสรุปรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดต่อรายการหรือยอดรวมนะครับทางกรุงไทยได้รับทราบปัญหาแล้วนะครับโดยได้มีผู้เข้าไปคอมเมนต์สอบถามใน Facebook ของกรุงไทยชื่อว่า Facebook Page กรุงไทยแคร์นะครับ ในปัญหานี้ทางแอดมินนะครับของกรุงไทยได้ตอบมาแล้วนะครับว่า กรณีดังกล่าวนะครับ ให้ทางร้านค้านะครับ จดบันทึกนะครับสลิปรายการนะครับยอดต่างๆไว้นะครับซึ่งทุกๆยอดนะครับทางกรุงไทยแจ้งว่าจะมีการโอนเข้าบัญชีตามปกตินะครับในวันถัดไปหลังหกโมงเย็นนะครับซึ่งถ้าหากว่าในวันถัดไปหลังหกโมงเย็นยอดเข้าไม่ครบบางรายการนะครับสามารถโทรสอบถามหรือตรวจสอบได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 เก้า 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 และกด สาม นะครับจะเป็นเมนูสำหรับ การตรวจสอบยอดเงินที่ไม่ครบในบางรายการโดยเฉพาะนะครับ